สุริยุปราคา 21 มิถุนายน วันครีษมายัน เกี่ยวข้องยังไงกับ Stonehenge สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้เรานำเสนอเรื่องราวของปรากฏการณ์ธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นกันทั่วมุมโลกในวันนี้เสาร์ที่ 21 มิถุนายนนะครับ จะเป็นวันอะไรนั้นก่อนไปฟังข่าวฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้า เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวกันครับ ในระยะเวลา1ปีที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการขึ้นและตกของดวงอาทิตย์มากมาย และหนึ่งในนั้นก็คือวันครีษมายันหรือ summersolstice ซึ่งโดยปกติจะตรงกับวันที่ 21 มิถุนายนของทุกปี อาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อย และในปีนี้ก็เช่นกัน ความน่าตื่นตาตื่นใจเพิ่มมากขึ้น เมื่อวันครีษมายันปี 2563 นี้ ประเทศไทยเราจะสามารถมองเห็นปรากฏการณ์สุริยุปราคาร่วมด้วย แต่ที่หลายคนยังไม่รู้ก็คือ วันนี้มีความเกี่ยวข้องอย่างไรกับ Stonehenge ที่ประเทศอังกฤษ เรามาทำความรู้จักกับปรากฏการณ์ธรรมชาติเหล่านี้กันครับ ก่อนขึ้นชมสุริยุปราคาในวันที่ 21 มิถุนายน 2563 ก็คือวันนี้แล้วนะครับ ครีษมายัน คำนี้อ่านว่าครีษมายันนะครับ เป็นคำภาษาสันสกฤต คริสมะ แปลว่าจุดสุดทางเหนือ อายัน แปลว่าการโคจรหรือการมาถึง ดังนั้นคำว่าวันครีษมายันจึงหมายถึงวันที่พระอาทิตย์โคจรจนไปถึงจุดหยุดคือจุดสุดทางเหนือแล้ว นั่นคือวันที่มีกลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี ดวงอาทิตย์จะขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุด และจะตกทางทิศตะวันตกเฉียงไปทางเหนือมากที่สุดทำให้ประเทศฝั่งขั้วโลกเหนือมีกลางวันยาวนานกว่ากลางคืน ซึ่งโดยปกติแล้วจะตรงกับวันที่ 21 มิถุนายนของทุกปี แต่อาจจะมีการคลาดเคลื่อนบ้างเล็กน้อย วันครีษมายันในปีที่ผ่านมาสำหรับประเทศไทย ดวงอาทิตย์จะปรากฏอยู่บนท้องฟ้าเป็นเวลา 12 ชั่วโมง 56 นาที ซึ่งทำให้การคาดการณ์ว่าวันที่ 21 มิถุนายนนี้ เราจะได้เห็นดวงอาทิตย์อยู่บนท้องฟ้ายาวนานกว่า 12 ชั่วโมง 56 นาที โดยดวงอาทิตย์จะขึ้นจากขอบฟ้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เวลาประมาณ 5:51 นาทีเมื่อเช้าที่ผ่านมา และจะตกลับขอบฟ้าทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เวลาประมาณ 18:47 นาทีของเย็นวันนี้ ในวันดังกล่าวประเทศทางซีกโลกเหนือจะมีช่วงเวลากลางวันที่ยาวนานที่สุด และนับเป็นวันแรกที่เข้าสู่ฤดูร้อน ส่วนประเทศทางซีกโลกใต้จะกลับกันคือจะเป็นช่วงเวลากลางวันที่จะสั้นที่สุด และจะนับเป็นวันแรกที่ย่างเข้าสู่ฤดูหนาว ถ้านับตามปีปฏิทินดาราศาสตร์ แต่หากจะนับตามอุตุนิยมวิทยาแล้วก็จะอยู่ในช่วงกลางของฤดูหนาว มีหลักฐานสำคัญที่ยืนยันว่าวันครีษมายันมีอิทธิพลต่อมนุษย์มาตั้งแต่สมัยโบราณนั่นก็คือการสร้างสโตนเฮนจ์ที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งถูกสร้างโดยฝีมือมนุษย์ตั้งแต่เมื่อ 3,000 ถึง 2,000 ปีก่อนคริสตกาล มีข้อสันนิษฐานว่ามนุษย์สมัยโบราณสร้างสโตนเฮนจ์ขึ้นมาเพื่อเป็นปฏิทินดาราศาสตร์และโหราศาสตร์ เพราะการวางของหินสัมพันธ์กับการเคลื่อนที่ของดวงอาทิตย์และดวงจันทร์และดาวเคราะห์ และมีบางทฤษฎีบอกว่า คนสร้างใช้วันครีษมายันหรือ summersolstice ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการนับวัน ในแต่ละปีจะมีการเฉลิมฉลองวันครีษมายันในหลายประเทศทั่วโลก เพราะสำหรับซีกโลกทางเหนือนั้น วันครีษมายันนอกจากจะเป็นวันแรกของฤดูร้อนแล้ว วันนี้ยังมีความสำคัญและเป็นสัญลักษณ์ของการเพาะปลูกพืช การเก็บเกี่ยว และความอุดมสมบูรณ์อีกด้วย ในประเทศอังกฤษ วันครีษมายันจะมีผู้คนจำนวนมากนับหมื่นคน ไปรวมตัวกันที่สโตนเฮนจ์เพื่อชมแสงแรกของวันเมื่อดวงอาทิตย์ขึ้นที่ขอบฟ้า และร่วมเฉลิมฉลองต้อนรับวันแรกของฤดูร้อน เชื่อกันว่าพิธีกรรมฉลองวันครีษมายันที่สโตนเฮนจ์นี้สืบทอดมายาวนานหลายพันปีแล้ว แต่เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ในปีนี้ และมาตรการห้ามจัดชุมนุมผู้คนจำนวนมากเพื่อป้องกันการแพร่ระบาด ดังนั้นปีนี้จึงเป็นปีแรกที่จะมีการแพร่ภาพสดปรากฏการณ์วันครีษมายันที่สโตนเฮนจ์ทางออนไลน์และสื่อโซเชียลมีเดียทางเพจ Facebook English Heritage ตั้งแต่ช่วงพระอาทิตย์ตกของวันเสาร์ที่ 20 มิถุนายน ไปจนถึงดวงอาทิตย์ขึ้นสาดแสงแรกในวันอาทิตย์ที่ 21 มิถุนายน ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งจะช้ากว่าเวลาในประเทศไทยประมาณ 6 ชั่วโมง ทีนี้เรามาดูฝั่งประเทศไทยเราบ้างนะครับ สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ องค์การมหาชน หรือสดร.กระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรมเปิดเผยว่า วันที่ 21 มิถุนายน คือวันเสาร์นี้นะครับ จะเกิดปรากฏการณ์สุริยุปราคาวงแหวน แนวคลาสวงแหวนพาดผ่านสาธารณรัฐแอฟริกากลาง คองโก เอธิโอเปีย ตอนใต้ของปากีสถาน ตอนเหนือของอินเดีย และสาธารณรัฐประชาชนจีน ส่วนประเทศไทยจะเห็นเป็นสุริยุปราคาบางส่วน ดวงจันทร์จะบดบังดวงอาทิตย์เพียงบางส่วนทำให้มองเห็นดวงอาทิตย์เว้าแหว่ง สังเกตได้ทุกภูมิภาคของประเทศไทย แต่ละภูมิภาคจะมองเห็นดวงอาทิตย์เว้าแหว่งมากน้อยแตกต่างกันดังนี้ ภาคเหนือ ดวงอาทิตย์จะถูกบดบังมากที่สุดที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายประมาณ63%กรุงเทพมหานคร ดวงอาทิตย์จะถูกบดบังประมาณ40%ภาคใต้ ดวงอาทิตย์จะถูกบดบังน้อยที่สุดที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาประมาณ16%ทางช่องมีข้อแนะนำเพื่อความปลอดภัยในการชมให้ด้วยนะครับสำหรับผู้สนใจชมปรากฏการณ์นี้ห้ามสังเกตการณ์ด้วยตาเปล่า แว่นกันแดด ฟิล์มเอ็กซเรย์หรือแผ่นซีดี เนื่องจากแสงอาทิตย์สามารถทำลายเซลล์ประสาทอาจสามารถทำให้ตาบอดได้ ควรจะสังเกตการณ์ผ่านอุปกรณ์เฉพาะที่มีคุณสมบัติกรองแสงได้อย่างปลอดภัย อาทิเช่น แว่นตาดูดวงอาทิตย์ทำจากแผ่นกรองแสงโพลิเมอร์ดำ แผ่นกรองแสงอลูมิเนียมไมล่า กระจกแผ่นกรองแสงสำหรับหน้ากากเชื่อมโลหะเบอร์ 14 หรือมากกว่า และอุปกรณ์สังเกตการดวงอาทิตย์ทางอ้อม เช่น การดูเงาของแสงอาทิตย์ผ่านฉากรับภาพ หรือใช้หลักการของกล้องรูเข็ม ซึ่งเป็นวิธีการที่มีความปลอดภัยและไม่เกิดอันตรายต่อดวงตา และยังสามารถดูปรากฏการณ์นี้ได้ทีละหลายๆคน และหากสังเกตผ่านกล้องโทรทัศน์ จะต้องเป็นกล้องโทรทัศน์ที่ติดฟิลเตอร์กรองแสงดวงอาทิตย์เท่านั้น เนื่องจากกล้องโทรทัศน์มีเลนส์รวมแสงทำให้แสงอาทิตย์ทวีกำลังมากขึ้น ซึ่งจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งแก่ดวงตา ขอขอบคุณข่าวจากฐานเศรษฐกิจ และขอขอบคุณความรู้ดีๆจากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นวันที่ประชาชนหลายๆคนในทั่วโลกจับตารอดูปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เรียกว่าวันครีษมายันนะครับ หลายๆคนก็เชื่อว่าวันนี้จะมีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อชีวิตและความเป็นอยู่ ยังไงก็ฝากเตือนนะครับว่าการมองปรากฏการณ์นี้ห้ามมองด้วยตาเปล่าเด็ดขาด เพราะอันตรายมากถึงดวงตาเราได้ และทางช่องเองก็เชื่อว่าอิทธิพลของความเชื่อการกระทำของตัวเราเองนั้นจะส่งผลต่อชีวิตของเราว่าจะดีหรือไม่ดีมากกว่าปรากฏการณ์ธรรมชาตินี้อีกนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวดีๆในครั้งหน้าสำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ